เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นการทำมงกุฎว่าเราจับทางได้ยังไง และมงกุฎชิ้นแรกเราคืออะไร ไปดูกันเลย ผู้ที่ติดตามช่อง pk crown นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของการทำมงกุฎกระดาษของช่อง pk crown ว่ามีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไง แล้วมงกุฎชิ้นแรกที่ทำเลยเนี่ยคือมงกุฎของนางงามคนไหน ยังไงฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเนี่ยได้เลื่อน Facebook ไปเนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำมงกุฎกระดาษเป็นมงของ Amanda Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ใช่ไหม เสร็จแล้วเราเนี่ยก็อยากได้บ้าง เราต้องเกริ่นก่อนว่าเราเนี่ยชื่อชื่นชอบแล้วก็ติดตามด้านนางงามมานานนานพอสมควร แล้วเราเนี่ยอยากได้มงกุฎแต่ละรุ่นเก็บไว้มาก แต่มงกุฎแบบว่าที่เป็นเหล็กนะมันมีราคาที่แบบสูงเลยแบบว่าแอบสูงอยู่ แล้วเราก็ตอนนั้นก็คนที่แบบว่าอายุยังน้อยอ่ะก็คือยังไม่มีเงิน เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เราได้มาเห็นโพสต์โพสต์นี้ใช่ไหม เราก็เหมือนว่าเป็นจุดสนใจเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราก็อยากมีบ้างเหมือนกันน่ะ ฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่ามงกุฎชิ้นแรกนั่นคือ แทนมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ Amanda Chalisa of Dam นี่เป็นมงกุฎกระดาษชิ้นแรกที่ช่องเราได้ทำนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูว่าตอนนั้นน่ะลงคลิปอะไรไปดูเลย
จักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเธอใจด้วย
โอเค คือตอนนั้นเราก็ยังแบบว่าไม่รู้ยังจับหาคอนเทนต์ไม่ได้ว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประมาณไหน ก็คือคลิปแรกก็คือตั้งแล้วก็ถ่ายแล้วก็ใส่เพลงไปเลยจักรวาลนี้คือเธอไปเลย ก็ง่ายมาก ก็ตอนนั้นก็คือเหมือนว่ายังไม่มีผู้ติดตามมากเท่าไหร่ จากคลิปนั้นเนี่ยเราก็ลงคลิปมาเรื่อยๆ ได้ทำมงกุฎของเน็ตอนิพรเฉลิมมนวงศ์น้ำตาลชลิตาสนเสน่ห์บินสิริธรลีอารามวัด คือหลายมงกุฎมากที่เราทำทำต่อๆไป จนแบบว่ามีฐานผู้ติดตามพอสมควร คราวนี้เราก็เลยมาเปิดช่อง YouTube เพื่อที่จะเอาเก็บความรู้วิธีทำการโวกต่างๆ วันหนึ่งในแต่ละนี้ แดะแดะ พูดอะไร การทำแต่ละวิธี มันมีการทำอย่างไรบ้างให้คนที่แบบว่าติดตามเราเนี่ยได้ อาจจะไปปรับปรับใช้กันในแต่ละคน จริงๆคลิปนี้คือไม่ได้มีอะไรเลย แต่แค่เหมือนหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่ทำมงกุฎสวยจังคะทำไมหนูอยากทำได้เหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่ามงกุฎชิ้นแรกของเราก็คือมันแบบว่า ไม่ได้สวยเท่าไหร่เลยนะทุกคน เราทำมาตอนนั้นคือแบบว่าเราอยากได้ เราอยากชื่นชอบมาก จริงๆมงเนี้ยใช้เวลาทำประมาณแบบสองถึงสามวันเองนะ ด้วยความที่เรารีบเห่อด้วย ก็คืออยากทำให้มันเสร็จไวๆเราก็เลยได้มงกุฎนี้มาไง เป็นไง จริงๆมันอาจจะไม่ ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ คือทรงมันไม่ค่อยได้นะ อาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็คือ แต่ก็คือยังเก็บเอาไว้ วันหนึ่งถ้าสมมุติว่า มีโอกาสได้เปลี่ยนได้ ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็คงแก้แบบเนี้ยแหละ แก้แบบของอแมนด้าเนี่ยแหละ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปแรก เอามงกุฎอแมนด้าชลิสาออฟดัมเนี่ย มาให้ดู เพราะอย่างนั้น คลิปหน้าอยากให้เรามาพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ กาวเพชรหรืออะไรอย่างนี้ สามารถกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะ ถ้าคอมเมนต์ไหนแบบว่าเออ น่าสนใจอย่างเงี้ย เราจะ เอามาทำเป็นคลิปลงในช่อง YouTube ของเรา ยังไงฝากอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย เป็นซากสิ่งของที่เรา ยังไม่ได้เก็บนั่นเอง ไปเก็บได้เวลาเก็บแล้ว